ดูคลิปนี้ครับเพื่อนๆเป็นหน่วยดับเพลิงหรือหน่วยกู้ภัยของประเทศไหนผมไม่ทราบนะเนี่ยเขาเทน้ำมันลงไปในน้ำนะครับแล้วก็มีผู้ชายสองคน มุดอยู่ใต้น้ำนั่นแหละครับ เป็นน้ำมันนะครับ ทีนี้เขาก็จุดไฟ ให้ติดน้ำมันนะครับไฟติดแล้ว อย่างนี้ก็อันตรายนะครับเราไม่สามารถที่จะโผล่มาได้เลยนะครับ
ดูครับเขาจะช่วยยังไง
นี่ครับเห็นไหมรถดับเพลิงมาแล้ว โอ้โหแล้วมันวิ่งอ้อมไปไหนไม่รู้นะ เขาน่าจะฝึกเขาน่าจะสาธิตนะครับ แต่ใช้เวลานานเหลือเกินกว่าจะลากสายยางมามา มาฉีดเนี่ยเห็นไหม ยุ่งกันไปหมดเลย ไม่ทันใจนะครับเวลาเราดูเนี่ยรู้สึกว่ามันช้ามากนะครับ จะช่วยนะครับมันบีบหัวใจคนดูเหลือเกิน คลิปนี้นะครับมีความยาวถึงสามนาทีสิบแปดวินาทีนะครับแต่ว่าผมตัดออก ไปเยอะเหมือนกัน นี่ครับพอจะลากสายยางได้ ไม่รู้คลิปประเทศไหนนะ โอ้โหดูดิครับ ผู้ชายที่อยู่ในสองคนที่อยู่มุดอยู่ใต้ในน้ำน่ะ นะครับเป็นเวลาถึงสามนาทีนะครับเขาถึงโผล่ขึ้นมาไม่รู้เขาเอาอากาศที่อากาศที่ไหนหายใจนะครับปกติคนถ้ามุดน้ำก็ อยู่ใต้น้ำเนี่ยถ้าไม่มีอากาศหายใจก็กั้นหายใจจะอยู่ได้ กี่นาทีครับ แล้วแต่คนนะ เนี่ยเห็นไหมครับข้างบนก็ยืนดูไม่รู้ยืนดูอะไร ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขายังไม่ได้ฉีดน้ำนะยังไม่นี่ในฉีดละเขาฉีดอะไรไม่รู้นะดับเพลิงนี่นี่ เห็นไหมครับ โอ้โหกว่าจะฉีดได้นะครับใช้เวลานานนะครับแต่ผมตัดออก เดี๋ยวคอยดูครับ อ่า ดับไฟนะครับดูน้ำเขาจะมีน่าจะมีถังอากาศออกซิเจนนะ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆไม่รอดหรอกครับผู้ชายสองคนนะ เพราะว่าไม่ไม่สามารถที่จะกั้นหายใจในน้ำได้ใต้น้ำได้ตั้งเป็นสามนาทีนะครับ สามนาทีนะครับเขาโผล่ขึ้นมานะครับดูดูนะครับ เดี๋ยวผู้ชายสองคนจะโผล่ขึ้นมา เป็นการสาธิตเป็นการจำลองเหตุการณ์นะครับฝึกดับเพลิงนะครับมีไหมครับ สามนาทีนะครับ